สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับ วันนี้มาทำเครื่องเสียงแล้วครับ ซ่อมเครื่องเสียงแล้วมาบ้านที่ไรซ่อมกันทุกที นะครับ มาดูกันนะครับว่ามันจะดังไหม <laughs> นะครับแป๊บนึงเดี๋ยวบอยเช็คก่อน นี่ครับ ผมก็แกะออกมาอย่างนี้ครับ แกะออกมาแล้วก็จะนะฮะ Purify ใหม่นะครับ Purify ตู้ใหม่นะครับ เพราะว่ามาบ้านทีไรก็ อย่างนี้ทุกทีนะครับ ก็ต้องเปิดเพลงฟังหน่อยนะครับ กับกลางดึกพี่น้องเนาะ กลางดึกสิแกงแล้ว เดี๋ยวสักครู่ครับผมได้ฟังแน่นอนพี่น้อง นะครับสักครู่ได้ฟังแน่นอนนะครับ เพราะว่า หนุ่มบอยกำลัง Purify ใหม่นะครับ กำลัง Purify ต่อเครื่องเสียงเลยนะครับ ตอนนี้กำลัง เช็คระบบเสียงอยู่ <laughs> ของเก่าๆนะจะเอามา Purify ใหม่ให้มันแบบฟังดีดูดีดูนิ่มนะฮะ ยังไงเนาะ เริ่มต้นก็ต้องเอานี่ออกก่อนครับ ระบบเยอะหน่อยนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะระบบจะเยอะหน่อย <laughs> มาจาก ก็ต้องเอามาเช็คระบบดูแล้วครับว่า อันไหนมันดังหรือไม่ดังนะครับผม ก็ต้องเช็คก่อนนะครับ เนี่ยอย่างตัวนี้ ต้องมาไล่สายใหม่หมดนะครับว่า วันนี้ก็ลืมซื้อสายมา แล้วมันจะได้ฟังไหมพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวเราค่อยดูกันนะฮะว่ามัน จะมีเสียงตุ้มตามขึ้นมาไหมหรือว่ายังไง ตอนนี้ยังนะยังไม่สว่าง เพราะว่ามองไม่เห็นนะฮะ มองไม่เห็นเพราะว่า มันมืด ต่อลำโพงไม่ได้ ถ้าต่อได้ก็จะต่อได้ตู้เดียว นะครับ ถ้าต่อได้ก็ต่อได้ตู้เดียวนะครับ แต่ตอนนี้เรามาไล่สายดูก่อนนะครับ เสียงไหนเป็นเสียงไหนนะครับ ตอนนี้ก็เปิดได้นะครับนิ่มๆแต่ว่ายังครับ ยังไม่โชว์สเต็ปนะครับ เพราะว่าเครื่องเสียงระเบิดแน่นอนครับ ดูต่อสายดิมันพังไปหมดเลย หลายเฟสมากครับ ไม่รู้ว่าไหนสายลำโพง ไหนสายปี น่าจะเป็นอันนี้นะ เอาปีขึ้นมาก่อน จะไล่สายถูก เดี๋ยวให้ดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้สายนะครับอันนี้ด้านหน้า ยังไงครับ แต่ยังไม่ Purify นะยังไม่ได้ ดัดแปลงอะไร เดี๋ยวสักพักบอยจะดัดแปลงให้ดูนะครับว่าเสียงจะเป็นยังไงนะฮะ ตอนนี้ยังไม่เปิดครับสักครู่นะครับ สักครู่เดี๋ยวหนุ่มบอยเปิดให้ฟังนะครับ เราดูนะครับว่ามันจะมีเสียงไหม ต้องต่อระบบก่อน เราดูนะครับว่าจะดังไหมครับ เราดูนะครับ ต้องตั้งห่างๆห่างๆเลยนะห่างๆหน่อยจะได้เห็นชัดๆ เราไล่สายดูก่อนนะครับว่าสายมันเป็นยังไง เพราะว่า ผมก็ไม่ ค่อยเก่งด้านนี้เท่าไหร่ แต่ว่าก็รู้พอรู้อยู่ครับ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนนะเครื่องเสียงผม จะให้สายยังไง
724 บ่มีหมู่ตัว
ยังไม่หมดนะครับ ผมก็จะไล่ดูทีละตัวครับว่ามันจะดังหรือเปล่า สงสัยคลิปยาวไปหน่อย ตัวนี้ก็ใช้ได้นะแต่ว่าไม่มีฟิว ต่อมาจะเป็น เด้ง ไม่นานนะครับ ไม่ดูว่าจะดังไหม